สวัสดีค่ะ พบกับหมอน้ำนะคะ Nam Banthita คลิปนี้นะคะ หมอน้ำจะมา บอกวิธีแก้นะคะ การเงินติดขัด ถ้าในสถานการณ์นี้เพื่อนๆมีสถานการณ์ที่ มีการเงินติดขัด การเงินสะดุดนะคะ ให้แก้โดยวิธีนี้เนาะ ก่อนอื่นหมอน้ำจะไปให้นิยามและความหมายของคำว่าเงินก่อน เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าเงินคืออะไร เงินคือพลังงานรูปแบบหนึ่งที่แปรสภาพมาจากความรักและความรู้สึกขอบคุณนัยยะของความหมายนี้นะคะหมอน้ำจะบอกว่ามันมีนัยยะที่ ลึกซึ้งนะคะแฝงอยู่และข้อความเนี้ยข้อความที่หมอน้ำพูดเมื่อสักครู่เนี้ยก็อยู่ใน ไพ่นะคะ universemessage ที่หมอน้ำกำลังจะเปิด pre-order ในเร็วๆนี้ด้วยนะคะเนื่องจากอ่ะเข้ามาที่เนื่องจากเงินเนี่ยคือพลังงานใช่ไหมพลังงานน่ะเพื่อนๆลองนึกภาพดูนะพลังงานก็ต้องมีการหมุนเวียนถูกไหมเช่นน้ำ น้ำเป็นพลังงานไหมคะ เอ่อน้ำก็ต้องแบบไหลไปโฟไปถ้าเกิดว่าน้ำอยู่นิ่งๆน้ำนั้นก็จะเน่าจะเสียถูกต้องไหม อืม ถ้าเอ่ออากาศ อากาศเนี่ยคืออากาศหรือลมเนี่ยธรรมชาติเนี่ยคือจะมีความเคลื่อนไหวอยู่แล้วนะคะเพราะนั้นอะไรก็ตามแต่ที่เป็นพลังงานน่ะเขาจะมีการเคลื่อนที่เคลื่อนไหว เงินก็เช่นกันแล้วทำไมนะ เออเขาเป็นพลังงานทำไมเราถึง สัมผัสพลังงานนั้นไม่ได้ในเมื่อเงินคือพลังงานเพราะว่าอะไรจำหมอน้ำ เคยให้เพื่อนๆดูภาพของ Emotional Guidance Scale เป็นสเกลที่เขาใช้เทียบ ความถี่ที่แรงสั่นสะเทือนนะของพลังงาน มาแมทชิ่งกันกับอารมณ์และความรู้สึกเดี๋ยวหมอน้ำขึ้นภาพให้ดูอีกทีแล้วกันดูนะ เมื่อกี้หมอน้ำพูดว่าเงินคือพลังงานรูปแบบหนึ่งที่แปรสภาพมาจากความรักและความรู้สึกขอบคุณทีนี้มาดูว่าเขาแปรสภาพมาจากความรักเพราะฉะนั้นเขาอยู่ใน vibration ที่สูงเขาอยู่ใน vibration ของความรักเห็นไหม เห็นไหมเห็นภาพดูนะคะสเกลที่ห้าร้อยค่ะ love อืม เขาอยู่ในพลังงานตรงเนี้ยแปลว่าถ้าเราไม่อยู่ใน vibration เดียวกับเขาอะคลื่นความถี่เดียวกับเขาอะ เราจึงเงินเราถึงได้สะดุดนะคะเพราะว่าเงินเขาอยู่เขาอยู่คลื่นความถี่นั้นทำไมเงินเราถึงสะดุดเพราะว่าเราไม่ได้อยู่คลื่นความถี่นั้น นึกออกไหมคะ ต้องอยู่ในคลื่นความถี่ห้าร้อยขึ้นไปอ่ะเราถึงจะได้เงินอ่ะโฟลว์กลับเข้ามาในชีวิตเราเพราะฉะนั้นต้องไปสำรวจตัวเองก่อนเลยว่าตอนนี้เรามีเรื่องเครียดเรื่องกังวล เอ่อ อะไรอยู่หรือเปล่าเออเรามีความลังเลสงสัยเรามีความรู้สึกแบบไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวไม่สบายจิตไม่สบายใจอยู่หรือเปล่า มันจึงสะท้อนให้เห็นว่า เอ่อพลังงานในตัวเรามันไม่มันไม่โฟลว์พอมันไม่โฟลว์ปุ๊บเราไม่ได้อยู่ในคลื่นความถี่ตรงนั้นที่เดียวกับที่เงินเขาอยู่เงินก็เลยแบบถูกชะลอตัวถูกแบบ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรถูกปิดกั้นที่จะเข้ามาหาเราอ่าดูเอ่ออาจจะมีบางช่วงสังเกตนะเวลาที่เรามีเงินเข้ามาเยอะๆไปสังเกตอารมณ์ตัวเองดีๆว่าเรามีคลื่นอารมณ์แบบไหนเราอยู่ในอารมณ์แบบไหน ใช่ความรู้สึกรักความรู้สึกเบิกบานความรู้สึกมีความสุขปีติยินดี สงบใจหรือเปล่า อืมเวลาที่เราขายของดีๆอ่ะอ่ะสมมติเป็นสายขายของใช่ป่ะ ออเดอร์เข้ารัวๆรัวเลยช่วงนั้นน่ะเราอยู่ในคลื่นอารมณ์แบบไหน เออ และณเวลาเนี้ยที่เราเอ่อการเงินติดขัดเนี่ยเราอยู่ในคลื่นอารมณ์แบบไหนไปสังเกตดีๆว่ามันสอดรับกันนะคะเพราะฉะนั้นวิธีที่จะแก้อย่างง่ายที่สุดบางคนบอกเดี๋ยวหมอน้ำบอกพูดไปพูดมา เดี๋ยวหมอน้ำให้ไปนั่งสมาธิแล้วสมาธิเป็นอะไรที่ มันเป็นยามันเป็นแบบ มันเป็นมันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการที่คุณจะแก้ทุกเรื่องในชีวิตเนี่ยเอางี้ดีกว่าแต่บางคนบอกไม่เอาคือแบบรู้สึกฟุ้งๆหมอน้ำรู้สึกช่วงนี้ทุกๆเหนื่อยๆงงๆกับชีวิตเอ่อไม่นั่งสมาธิได้ไหมได้ค่ะ งั้นพาตัวเองไปออกกำลังกาย ไปวิ่งไปเดินไปว่ายน้ำไปเต้นแอโรบิกไปเข้ายิมไปแบบยกอึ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 ก ให้เหงื่อมันออกให้ร่างเลยไปทำโยคะ ให้ร่างกายเขาได้เคลื่อนไหว เออเพราะว่าอะไรมนุษย์เราก็ เป็นพลังงานรูปแบบหนึ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นพลังงานในตัวเราอ่ะมันถูกฟีดไว้ เนื่องจากความเครียดความกลัวความกังวลเงินก็เลยพาสะดุดไปด้วยเพราะฉะนั้น ทำอย่างง่ายที่สุดถ้าไม่อยากทำสมาธิไปออกกำลังกาย พาตัวเองไปออกกำลังกายนะคะไปทำร่างกายให้เขารีแลกซ์แล้วก็ผ่อนคลาย เพื่อไปทำให้ระบบพลังงานข้างในเราอ่ะเกิดความสมดุลด้วยนะคะระบบจักระนะคะคือระบบพลังงานในร่างกายเราเกิดความสมดุลเมื่อเขาเกิดความสมดุลเราจะกลับสู่ภาวะความผ่อนคลายพอผ่อนคลายแล้วเราก็จะแบบเริ่มมีพลังงานอ่ะไหลเวียนในร่างกายเราดีแล้วพลังเงินน่ะก็จะไหลเข้ามาในชีวิตเรา อันนี้เป็นวิธีการที่ง่ายที่สุด ถ้าชอบทำสมาธิไปทำสมาธิ อืม หรือบางคนจะใช้วิธีไป grounding ก็ได้เชื่อมโยงกับธรรมชาติแต่อันนั้นก็จะเป็นการแบบเออล้างพลังลบแต่ว่าวิธีที่แบบดีก็คือแบบ เอ่อเพิ่มการออกกำลังกาย active ทางร่างกายให้มากขึ้นนะคะให้ร่างกายเราได้แบบกระฉับกระเฉงกระตือรือร้นหรือ เอ่อหากิจกรรมที่จะทำให้คุณหัวเราะแบบสนุกสุดๆไปเลยอ่ะหัวเราะแบบหัวเราะแบบเต็ม steam เหมือนเวลาที่คุณแบบดู เอ่ การ์ตูนดูละครดูอะไรที่ดูภาพยนตร์อะไรที่แบบว่าดูแล้วแบบฮาแตกอ่ะเออขำแบบ สุดๆแบบหัวเราะแบบสุดเสียงเนี่ย อันนี้ก็เป็นอะไรที่ทรงพลังมากๆนะคะในการยกระดับคลื่นความถี่เออนะคะ การหัวเราะเนาะแต่ว่าเราจะให้เรานั่งแบบหัวเราะทั้งวี่ทั้งวันด้วยด้วยเรื่องจะเอาสาเหตุอะไรมาหัวเราะมันก็จะมันก็จะใช่เหตุเนาะ แต่ถ้าทำได้ดีนะเออเสียงหัวเราะหรือว่ารอยยิ้มพวกนี้เป็นการยกระดับคลื่นความถี่ทั้งนั้นนะคะ ลองนึกดูสิว่าวันๆหนึ่งเรามีเรามีกิจกรรมอะไรเหรอที่มันจะทำให้เราหัวเราะออกมาได้สุดๆบ้างอะ แทบไม่มีถูกไหมบางทีวันๆหนึ่ง รอยยิ้มแทบจะไม่บังเกิดเลยนึกออกไหมแต่ว่าเราต้องฝึกนะเรื่องของการยิ้มบ่อยๆเรื่องของการหัวเราะ อืม อะไรก็ได้ที่เรานึกแล้วเราแบบรู้สึกแบบหัวเราะมันออกมามันจะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นแล้วมันจะทำให้ยกระดับคลื่นความถี่ยกระดับพลังงานคุณขึ้น แล้วเท่านั้นแหละ ทำแค่นี้แหละค่ะ การเงินคุณน่ะจะโฟลเข้ามาในชีวิตคุณเหมือนเดิม นะคะอันนี้เป็นเคล็ดลับที่เป็นเคล็ดลับหนึ่งเป็นหนึ่งในหลายๆเคล็ดลับที่หมอน้ำจะ มีสอนนะคะไว้ในคอร์สเอ่อ The Manifester นะคะมือใหม่หัดเสกซึ่งจะเปิด เอ่อคลิปแรกที่จะเรียนวันที่แปดเดือนแปดนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้แล้วนะคะถ้าสนใจก็สามารถที่จะมาเอ่อสมัครเข้าเรียนได้นะคะที่เอ่อ ไลน์ ข้างบนนี้นะคะโอเคเนาะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนพบกับหมอน้ำใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ